อดเลือดสะอาดเท่ากับสุขภาพดีไม่มีโรค แต่ถ้าหากหลอดเลือดสกปรกเท่ากับสุขภาพไม่ดีมีสารพัดโรค ไม่ว่าจะเป็นอาการเวียนหัวหน้ามืด เหนื่อยง่าย มือไม้สั่นนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีอาการหัวใจเต้นเร็วใจสั่น ตาพร่ามัว บางท่านก็ปวดหัวปวดท้ายทอยนะครับ มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรง รวมไปถึงโรคความดัน ไขมันหลอดเลือดตีบ หลายท่านต้องทานยาเป็นกำๆนะครับ และทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคไตเป็นต้นนะครับ ปัญหาความเจ็บป่วยเหล่านี้นะครับ ล้วนมีสาเหตุมาจากหลอดเลือดของเราสกปรกนะครับ อุดตันนะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับสามารถแก้ได้ง่ายๆด้วยสมุนไพรในครัวสูตรนี้นะครับ หลังจากทานขวดแรก ผสมตามที่บอก ไปเจาะเลือด ไขมันจาก สองร้อยสี่สิบห้า เหลือ สองร้อยสิบสาม น้ำตาล เก้าสิบเก้า ลดเหลือ เก้าสิบสาม ความดันปกติ กินแค่ สาม วัน น้ำตาลลดลง ความดันดีขึ้น อาการปวดหัวไมเกรนก็ดีขึ้น เป็นคนนอนหลับยากก็ดีขึ้น ดีมากเลยครับ ความดัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วครับ ทานมาแล้ว สาม วันครับ